Hollywood Game Night Thailand
เอาละครับฮอลลีวูดเกมไนท์ไทยแลนด์นะครับทุกวันอาทิตย์6:20 น.ทางช่อง 3 แห่งนี้นะครับผมก่อนที่จะเข้าเกมนี้ที่หลายๆคนกำลังสนใจอยู่ ผมอยากจะรู้ว่ารักสุดท้าย My Safe Zone เนี่ยมันจะ on air ยังไงแบบไหนเรื่องราวเป็นไงและใครแต่ละคนที่เล่นเป็นอะไรกันบ้างครับ
ค่ะก็พวกเรานะคะ
ไม่เกี่ยวคำถาม3คนนี้เธอไม่ได้เล่นอ่ะ
สุดท้าย My Safe Zone
รักสุดท้าย My Safe Zone นะคะ จะ on ทุกวันศุกร์ สองทุ่มครึ่ง ค่ะหมิวเล่นเป็นเจนค่ะ
ค่ะรับบทเป็นอลินค่ะ
รับบทเป็นแบมค่ะเป็น ลูกหม้อของคุณเจนค่ะ
เรื่องมันคือเรื่อง
ราวมันเกี่ยวไงอ่ะทำไมมันต้องรักสุดท้าย Safe Zone เพราะอะไร
เพราะว่าตามจริงเรื่องมันเกี่ยวกับเพื่อนสนิทสองคน
ใช่
ที่แอบ fall in love กันค่ะพี่มะตูม
ในเรื่องคือใครที่เป็นเพื่อนสนิทกันนี่
เราเพื่อนสนิทกัน
โอเคแล้วแบบไอ fall in love กันและลูกหม้อเกี่ยวอะไร
เราเป็นเชฟค่ะ
อ๋อเขาเป็นพนักงานล้างหม้อ
sous chef เป็น sous chef แบบว่าผู้ช่วยอยู่ในครัวเดียวกัน
เป็น sous chef
เป็นร้านซูชิ
ใช่ก็สองคนนี้เขาก็จะมีเรื่องราวนะคะแล้วก็เป็นพวกเสียมคอยแบบผลักดันเสียมคอยแบบเชื่อมเป็นกาเป็นเจดา
ก็คือเหมือนประมาณบิวให้เขา
บิว
รู้ใจตัวเอง
ใช่ให้จินกัน
แล้วได้ทำกับข้าวกันไหมในเรื่อง
ได้ทำ
หมอไม่แล้วหมิวทำกับข้าวเองเป็นจริงได้ไหม
หมิวทำกับข้าวเป็นในเรื่องก็ทำสุดยอดเลย
ทำอะไรบ้างทำอะไร มันมี signature ของเราไหมที่แบบว่า
ทอดมันปลากายไข่ลูกเขยไข่พะโล้
แล้วลีน่าทำอะไร
ไม่เป็นคนกินไงคะ
โอ้เรากินไข่พะโล้อย่างเดียว
ตื่นเต้นทำไมแค่กิน
ไม่รู้แล้ว
จันจิลูกหม้อ
ลูกหม้อทำอะไร
แกะกุ้งเตรียมของขูดปลาให้เขาไว้ไปทำอาหาร
แล้วเรื่องราวมันเกิดอะไรขึ้นล่ะ
ก็มันมี something เกิดขึ้นระหว่างเราสองคน
ว้าวนิดเดียวจริงๆด้วยที่แง้มมา
ไม่มันก็จะมีตัวละครอื่นที่เข้ามาทำให้เกิดเรื่องราวให้สองคนเนี้ยเข้าใจผิดใช่หลายตัวละคร
ต้องติดตามรักสุดท้าย My Safe Zone วันไหนนะครับ
ทุกวันศุกร์ สองทุ่มครึ่ง ทางช่อง 3 ค่ะ
ว้าว
ฝากติดตามด้วย
จะรอดู
เอายังเริ่มไหม
ตอบปุ๊บยิงป๊อป
นี่คือตอบปุ๊บยิงป๊อป ขอแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกับ Willy Auto Popper 2025 นะครับผมเราทำให้มันแรงขึ้นนะครับคมขึ้นยิงสนุกขึ้นมากเลยไปหยุดอยู่ที่ใครคนนั้นจะได้คำถามจากผมไป
เฮ้ยนี่ป๊อปคอร์น5 ปีที่แล้วเหรอเนี่ย
ไม่ใช่ เอ้า
มาตูมคุณน่ะอยู่ที่คุณ
ลืม react
คุณมะตูมครับคุณเคยอาศัยอยู่ในแถบยุโรปมาก่อนใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ
คุณต้องรู้เรื่องนี้ดีอย่างแน่นอนครับคำถามถามว่ากฎหมายใดมีจริงในประเทศนอร์เวย์ครับ
โอ้โหไม่เคยไป
ไม่ได้นะหรือเปล่า
ประเทศนอร์เวย์ระหว่างห้ามตายในเมือง หรือห้ามอ้วนในเมืองครับ อันนี้มีจริงนะอันนี้มีจริง
โอเค ตุ้มตอบครับ
ตอบว่า
ห้ามอ้วนในเมืองครับ น่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพ
เอาละครับ เรามาลุ้นกันนะครับว่าคุณมะตูมเลือกคำตอบที่ถูกต้องหรือไม่
รับมาเลยค่ะ
ห้ามตายในเมือง
ใครเขาห้ามอ้วนในเมือง
เอ้า
แป๊บนึงนะ
คนตายมันก็ไม่รู้ว่าตาย
ทำรู้ไม่พูดทีมเดียวกับ
เขาบอกว่ามีเมืองชื่อว่าเมืองลองเยเบียนะฮะ ประเทศนอร์เวย์มีการออกกฎหมายว่าห้ามตายในเมืองเนื่องจากอากาศที่เย็นมากไม่สามารถฝังศพลงแบบปกติได้ เพราะศพจะไม่เน่าสลาย เสี่ยงต่อติดเชื้อโรคและอาจจะเกิดสิ่งอื่นๆมากมายนะครับ ส่วนกฎหมายห้ามอ้วนนั้นมีจริงที่ประเทศญี่ปุ่นครับ
มีจริงญี่ปุ่น
เพื่อแก้ปัญหาสุขภาพและก็โรคอ้วนในประเทศ โดยใครอ้วนเกินกำหนดจะมีการเรียกเก็บเงินเพิ่ม
พี่วิลลี่ครับถามคำถามเดียวฮะ
ครับผม
อันนี้มันปรับวาล์วให้แรงขึ้นป่ะคะเนี่ย
ทำไม
พอรู้สึกมันแปลกไปเยอะมาก
ปากเดียว เส้นประสาท
ถ้ามันรู้สึกมันมาแรงอ่ะอันเนี้ย
อันนี้มันมาแรงขึ้นมากเลยนะอันนี้แรงแรงไม่ drop จริง ๆ ก็เหนื่อยตามไปด้วยมาตูมอ่ะไปลงที่ใครครับคนนั้นต้องโดน
หมิวหมิว
หมิวกลัวมากตอนเนี้ย
หมิวกลัวใช่ไหมเดี๋ยวพี่จะพี่ว่าจันจิพี่ว่าหมิว
เราปิดอย่างนี้
อุ้ยอุ้ย
เราปิดอย่างนี้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเขินนะมีได้แบบเคมีใดๆถ้าเกิดเรารักเขาจริงเราต้องเอาตัวปกป้องเขา
ใช่เราต้องเอาไป
เฮ้ย
เมื่อกี้ตอนพี่มะตูมอ่ะน้องคือ
เขากลัวไง
อ่ะลีน่าคุณรู้จักโรคแปลกๆไหมครับ
อุ้ยรู้เต็มไปหมดเลย
รู้ค่ะรู้เยอะมาก
รู้โรคแปลกๆนะครับ ผมถามว่าโรคโบแอนโทรปีจะมีอาการที่เชื่อว่าตัวเองเป็นสัตว์อะไรโบแอนโทรปีระหว่างวัวหรือหมูครับ
หมู
หมู
เร็วครับระวังโดนยิงต้องตอบเร็วนะลีน่า
เฮ้ย
เร็วนะ
หมูครับหมู
เอาหมูครับหมูเอาละเรามาลุ้นกันครับว่าป๊อปคอร์นจะยิงหรือเปล่า
เอามือปิดปากโดนตัดคะแนน ที่เสียใจคือทำไมตอนมีใครมาบังอย่างนี้
ไม่ผมอยากรู้ว่าทำไมถึงเป็นวัวเพราะอะไร
อะไรนะครับ
ทำไมถึงเป็นวัว
เป็นภาวะจิตเวชที่พบได้ยากซึ่งผู้ป่วยเป็นโรคนี้นะครับจะเชื่อว่าตัวเองนั้นเป็นวัวกระทิงซึ่งมีพฤติกรรมเลียนแบบวัวเช่นเดินสี่ขากินหญ้าและส่งเสียงร้องแบบสัตว์อันนี้มีโรคจริง
มีจริงๆด้วย
มีจริงๆด้วย
แต่ว่าไม่ได้อยากรู้เรื่องโรควัวอยากรู้ว่าเมื่อไหร่หยุดอันเนี้ย
อ๋อเขาก็หมุนรอเฉลยไง
มาสิ เฮ้ย เฮ้ย
ถามคุณฟอยครับในฐานะที่คุณเป็นคนที่ชอบภาคเหนือเอามากๆอยากถามว่า ตามคำบอกเล่าเชื่อว่าน้ำพริกอ่องมีต้นกำเนิดมาจากใครระหว่าง
อ่องเขมรัตน์
นายตุนอ่องหรือนายอ่องมอง
อ่องมองฟอยมันมาจากเหนือ
คนจะคิดว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องตลกว่าไอ้ตุงอ่องหรือเปล่าแต่ว่าจริงๆแล้วอ่องหม่องอะชื่อมันดูตลกใช่ไหม
ใช่
แต่มันคือเรื่องจริง
ใช่มันคือภาคเหนือ
นายอ่องหม่อง
ใช่น้ำพริก
น้ำพริกอ่องคุณตอบว่าอ่องมองนะครับมาลุ้นกันครับ มีสะดุ้งมีสะดุ้ง
เฮ้ย มันภาคเหนืออ่องหม่องอ่องหม่องมันคือภาค
ภาษาเมียงกะ
น้ำพริกอ่องเนี่ยนะครับมีที่มาจากชาวพม่าชื่อนายอ่องหม่องนะครับกำลังทำน้ำพริกสำหรับขนมจีนน้ำเงี้ยวแต่ลูกชายเกิดหิวข้าวนายอ่องหม่องจึงตักน้ำพริกให้เขาทานกันให้ลูกชายได้ทานพร้อมๆกับผักต่างๆปรากฏว่ารสชาติอร่อยถูกปากทำให้ชาวบ้านเรียกติดปากว่าน้ำพริกอ่องนะครับผมเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วมันจะไปกินกับอย่างอื่นแต่ดันหิวไงก็เลยให้ลองกิน อ่ะ คนต่อไปครับจะเป็นใคร
มันต้องมาทีมเราแน่เลย
เติร์ด ก็พูดเลยนะก็เปิดถอดเสื้อเอาอกรับดีกว่าถ้าแน่จริง
คุณเติร์ดรู้จัก การ์ตูนอิคิวซังไหมครับ
รู้จักครับ
อิคิวซังไปบวชเณรเพราะอะไรครับระหว่าง หนีความยากจนหรือหนีการเมืองครับ
อุ้ย
หนีความยากจน
คิดสิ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 
ยาเกโกโปคี
ตอบว่า
การเมือง
หนีการเมืองครับมาลุ้นกันนะครับว่าจะโดนป๊อปคอร์นยิงหรือไม่
การเมืองตามกระแสนะ
ยากจนมาก
ไม่มันกับเด็ก
ไม่ต้องตอบก่อน
เฮ้ย What? What? Oh my god! Oh my goodness! เด็กตัวเท่านั้นหนีการเมืองไปบวช
จากบันทึกเหตุการณ์จริงเนี่ยบอกว่าอิคิวซังเนี่ยเป็นบุคคลที่มีเชื้อสายราชวงศ์และในขณะนั้นเกิดเหตุการณ์ควบรวมอำนาจของราชวงศ์เหนือและใต้แม่ของอิคิวซังนั้นจึงให้ลูกไปบวชเพราะว่ากลัวโดนโชกุนเพ่งเล็งอยู่นั่นเอง
มันมี story
มันมี story ของอิคิวซัง
ทำไมเราไม่เห็นรู้เลย
ไม่ต้องถ้ารู้เขาก็คงไม่มาถามไง แต่ต่อไปเป็นติช่า
มาแล้วครับหมิว คุณเคยไปศึกษาอยู่ที่ประเทศอังกฤษใช่ไหมครับ
อะไรนะคะ
คุณเคยไปศึกษาอยู่ที่ประเทศอังกฤษใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อุ้ย คำถามนี้ต้องง่ายสำหรับคุณอย่างแน่ๆเลยครับ
แต่วิลลี่ก็เป็น citizen นะคะ
ใช่ครับ
ไม่มีภาพ
พร้อมแล้ว การแข่งขันใดมีอยู่จริงในประเทศอังกฤษ
โอ้ยง่ายดิ
ระหว่างการแข่งขันความเร็วของอสุจิ หรือการแข่งขันทำหน้าทุเรศครับ ไอ้นี่ลุกเลย
อสุจิ I love
พูดได้เอ้ามันเป็นคำถาม
ทำหน้าทุเรศ
เขาถามว่าพูดได้ใช่ไหมคะความเร็วอสุจิ
อะไรนะ
เขาบอกพูดได้ใช่ไหมคะ
พูดได้
พูดไปเถอะลูก
การแข่งขันความเร็วของอสุจิ หรือว่าการแข่งขันทำหน้าทุเรศครับมี
ทำหน้าน่าเกลียด
ทำหน้า ไม่ผิดคำตอบผิดฮะเขาถามว่า
ทำหน้าเหมือนอสุจิ
ทำหน้าน่าทุเรศ
ทำยังไงฮะทำยังไงนะทุเรศทำยังไง
อ่ะมาลุ้นกันครับว่าเลือกทำหน้าทุเรศจะถูกหรือเปล่า เตรียมตัวยิงครับป๊อปคอร์น
ลีน่าต้องบังให้เขานะลีน่า
เดี๋ยวเจ็บนะลูกระวัง
อย่าบังอย่าบัง
เฮ้ย อะไรวะเจ๋งว่ะ เจ๋งว่ะ แป๊บนึงนะขอโทษนะยืนทำไมเอ่ย
เคยคิดไง
อ๋อโอเค
อันนี้มีอยู่จริง
อยากเห็นตัวเองตอบนะ
ทำไมฮะทำไมฮะ
การแข่งขันทำหน้าทุเรศเนี่ยโดยเอาหัวของตัวเองใส่เข้าไปในปลอกคอม้า พร้อมกับทำหน้าทุเรศที่สุดนะครับใครทำหน้าทุเรศที่สุดได้จะเป็นผู้ชนะเขาจะทำแบบ คอกม้าแล้วใส่เข้าไปบางคนเนี่ยดึงปากขึ้นมาคุมตาได้เลยอ่ะเขาทำอย่างนั้นได้เขาสามารถขยับตรงเนี้ยเขาไม่มีไอ้คนแก่ที่ไม่มีคนแก่ที่ไม่มีกรามไม่มีฟันแล้วส่วน อันนี้ ติช่าอยากรู้ไหมส่วนการแข่งขัน
อสุจิ
ความเร็วของอสุจิมีอยู่จริงนะครับ
เฮ้ย
มีหนูเคยเห็น
เกิดขึ้นที่โฟล
ที่สหรัฐอเมริกาโดย
เคยเห็นด้วยเหรอ
การแข่งขันก็คือใครถึงจุดหมายก่อนกันนั่นหมายความว่าทุกคนเนี่ยจะมีเชื้ออสุจิแล้วก็ส่องในกล้องจุลทรรศน์แล้วแข่งกันไปว่าใครว่ายถึงจุด
นี่
ดี
ไม่ได้แข่งแบบ
อยากเปลี่ยนอาชีพเว้ย
มันไม่ใช่ความสามารถมันคือธรรมชาติป่ะคะ
ไม่แต่ร่างกายต้องแข็งแรง
ไม่
ไงก็ไม่ใช่ความสามารถไง
เป็นความสามารถสิเพราะว่าการรักษาร่างกายให้แข็งแรงเท่ากับว่าอสุจิคุณจะเป็นตัวเชื้อที่แข็งแรง
ข้อต่อไปค่ะเธอค่ะ
ติช่าคุณเคยเห็นผู้ชาย
เฮ้ยทางนี้หันหน้า
คุณเคยเห็นผู้ชายเล่นว่าวไหมครับ
เคย
แล้วคุณรู้สึกยังไงครับ
เฮ้ยเดี๋ยว รู้สึก happy
กูชื่อของสถานที่ไหนนะครับที่มีตำนานมาจากหญิงสาวตกหลุมรักชายหนุ่มคนหนึ่งที่กำลังเล่นว่าวอยู่ระหว่าง บางแสนหรือสัตหีบครับ
สัตหีบ
จริงเหรอ
บางแสน
แต่จริงๆสัตหีบมันเป็น
บางแสน
ทหารไง
บางแสน
บางแสนหนูเห็นว่าวเยอะมาก
อ้าว
ก็เป็นไม่ได้
งั้นตอบเลย
ว่าางแสนออกสัตหีบ
บ สัตแสน
บางแสน
โอเค
เอาละ
และมาลุ้นกันนะครับว่า
เราหน้าเซ็กซี่หน้าเซ็กซี่
ป๊อปคอร์นมันจะยิงใส่ติช่าหรือไม่
เลิศเก่งมากแต่
ทำหน้า
หน้าตลก
ใช่เมื่อกี้หน้าผม
ชอบ
ตามตำนานบางแสนบอกว่าขณะที่นายแสนกำลังเล่นว่าวอยู่นั้น สายว่าวของเขาได้ขาดแล้วก็ว่าวเนี่ยลอยไปตกที่หน้าผาที่มีสาวมุกนั่งเล่นอยู่ เมื่อนายแสน ตามหาว่าวจึงได้พบกับสาวมุกทั้งคู่จึงตกหลุมรักกันจนเกิดเป็นตำนานที่มาของบางแสนและเขาสามมุก
อ้าวแต่ตรงนึกว่าเขาสามมุกมาจากเจ้าแม่อีก
ไม่ใช่มาจากสาวที่ชื่อมุกนั่นเองนะครับส่วนที่มาของสัตหีบนะครับ มีที่มาจากตำนานเรื่องหีบ7ใบ โดยในคำไทยสตะแปลว่า7ทำให้สัตหีบจึงมีหีบถึง7ใบนั่นเอง
อ๋อหีบนี่มาจากคำว่าหีบจริงๆเลย
หีบเนี่ยมาจากหีบแต่ว่าสตะเนี่ยแปลว่า7
7หีบ
7หีบหรือสัตหีบนั่นเองครับอุ้ยได้ความรู้ใหม่ทุกวันเลยไม่ว่าจะเป็นของดีหรือแข่งอสุจิมีหมด
ไม่น่าเชื่อเลยว่ารายการสอดแทรกสาระ
ไม่ได้มามั่วๆนะ
ไม่ใช่มั่วๆนะเอาข้อมูลจริงๆครับ
จันจิ
อ้าวจอเหรอ
ถึงเวลาโชว์ skill อะ
คุณจันจิครับ
เฮ้ยเอาดิทำมาแล้ว
คุณพูดภาษาจีนได้ป่ะ
ปากคุณกว้าง
พูดยังไม่ค่อยได้ค่ะ
รู้จักคำไหนบ้าง
มาควายหลายควายหลายข้านตี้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 คูเลอตี้ตี้เยี่ยวมาเป้า
เฮ้ยเยอะนะนั่นน่ะ
แสดงว่ากินเยอะมีเลอด้วยกูเลย
คำถามถามว่าล้างหูในภาษาจีนแต้จิ๋วพูดว่าอะไร
ล้างหู
ล้างหู
ต้องคนจีนเลย
เวลาหูสกปรกภาษาแต้จิ๋วมีคำว่าใครพูดอย่างนี้เลยใช่ไหมใครพูดอย่างนี้เลยใช่ไหม
แสดงว่าทะลึ่งกันสิ
เลียฮี
ชัดไปไหม
หรือซอยฮีเลือกเอาครับอันไหนครับ
ซอยว่ะซอยแปลว่าชำระล้าง
หนูว่าซอยฮี
ซอยฮี
เอาซอยฮีครับมาลุ้นกันนะครับว่าป๊อปคอร์นจะยิงหรือเปล่า
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ซอยฮี
ซอยแปลว่าล้าง ฮีแปลว่าหู ซอยฮีจึงแปลว่าล้างหูคำว่าเลียฮีแปลว่าจับหู
อ๋อ
เลียฮีแปลว่า
เก่งมากเลย หน้าเธอจีนมากเลยลีน่า
เขา
เขาช่วย
มาแล้วหัวหน้าทีม
มาแล้ว
มาครับคุณออยครับ เคยไปจังหวัดน่านไหมครับ
ยังไม่เคยค่ะ
โอเค สถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดน่านที่มีชื่อว่าน้ำออกรู
อุ้ยดังมาก
สรรหาคำถามมา
ถามว่า
ทีมงานเก่งมาก
น้ำออกมาจากรูอะไร ระหว่างรูซอกเขา หรือรูน้ำพุ อันไหนครับ
น่านเหรอภาคเหนือ
รูน้ำพุค่ะ
รูน้ำพุนะครับ มาลุ้นกันครับว่าป๊อปคอร์นจะยิงหรือเปล่า น้ำออกรูเนี่ยครับเป็นสิ่งมหัศจรรย์ตามธรรมชาติสร้างสรรค์เอาไว้นะครับเป็นธารน้ำไหลแรงพุ่งออกมาจากช่องเขาตลอดทั้งปีเลยจนทำให้เกิดเป็นธรรมชาติที่สวยงามนั่นเองครับมันออกมาจากซอกเขาเลยนะแล้วพุ่งปี๊ดเลยฮะ
พุ่งปี๊ด
เอ้าจบเกมนะครับผมตอนนี้ทีมคุณออยนำอยู่ 19-16 เท่านั้น
ขนาดเราแกล้ง
เรายังนำอีกแล้วเดี๋ยว
ตอบถูก
เราชนะทุกเกมจ้ะ
เดี๋ยวเกมต่อไปพวกคุณต้องเล่นเป็นคู่นะครับดูซิว่าคุณจะตอบคำทายนี้จากท่าทางของเพื่อนคุณได้หรือไม่จัดให้ท่าสักครู่เดียว
สำหรับเกมตอบปุ๊บยิงป๊อปนะคะเกมนี้ก็คือแบบมันยากมากค่ะเพราะว่าหนึ่งคือคำตอบก็เป็นต่างประเทศบ้างคือคิดไม่ทันบ้างค่ะก็อยากจะชมพี่ติช่านะคะเกมนี้หน้าเขาลูกครึ่งมากแต่ว่าก็รู้ความรู้ของประเทศไทยเหมือนกันค่ะเยี่ยมค่ะ
เนี่ยตัวเงินตัวทอง
ตัวเงินตัวทอง
กบช้างแล้วงูออสตริช
ออสตริชคือ
นกกระยางนกกระยาง
นกกระเทศนกกระจอกเทศ
นกกระจอกเทศ